สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะวันนี้จะมาเปิดไพ่ ดูดวงเดือนธันวาคมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เดือน ธันวาคมนี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักนะคะ
ชาวราศีสิงห์นะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12
นางสีดานะคะไพ่ใต้สำรับนางสีดานะคะ นางสีดาคือคนที่ คาดหวังเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นคาดหวัง และก็ทะเยอทะยานนะคะทำเพื่อความสำเร็จ ที่สมบูรณ์แบบของตัวคุณเองนะคะประมาณนี้นางสีดาเพราะฉะนั้น ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดีตามสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ อีกในหนึ่งคือช่วงนี้อาจจะต้องอยู่เฉยๆนะคะ ขยับตัวไม่ค่อยได้นะคะ คิดจะทำก็ยังไม่ได้ทำหรือ บางทีแค่คิดแต่ยังทำไม่ได้นะคะประมาณนี้นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักนะคะ ในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคมนี้นะคะชัยชนะรอคุณอยู่นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้แค่คุณลุยคุณสู้นะคะ คือคุณไม่ค่อยได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับชีวิต คุณสักเท่าไหร่นะคะ มันมีไพ่ พระอุมากับขงเบ้งตกอุปสรรคโรคภัยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ พยายามใช้สติใช้ปัญญาใช้ความใจเย็นคิดวางแผนการใช้ชีวิตของคุณหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยคุณจะต้องโอ้โหต้องลุยต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกับปัญหาที่จะเข้ามาโดยเฉพาะอะไรเกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาล เกี่ยวกับที่บ้าน เกี่ยวกับเงินทอง เกี่ยวกับ การงานหรือเกี่ยวกับอะไรที่แบบอย่างที่บอกว่าขึ้นลงขึ้นศาลนะคะมันมีปัญหาภาระของคุณที่ต้องมีการจัดการแก้ไข ปัญหานั้นนะคะ โดยเฉพาะการเงินที่เป็นคดีนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังนะ แต่ ไพ่ขึ้นมานะคะจะมีการจบ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะแต่คุณต้องต่อสู้คุณจะต้องสู้ด้วยสติปัญญาวางแผนใช้กลยุทธ์ ของคุณในการวางแผนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะคะในสิ่งที่ เป็นคดีความ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็การงานนะคะการงานจะมีการจบงานใดงานหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่งานกับงานที่คุณคิดไว้นานแล้วว่าคุณอยากเริ่มต้นงานที่คุณคิดไว้นานแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ด้วยความที่คุณจะต้องวางแผนดีๆแล้วงานนั้นน่ะอาจจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ ต้องสู้นิดนึงแต่ การเงินขึ้นเทพสุขอ่ะคือช่วงนี้นะคะเหมือนบุญส่งผลน่ะเหมือน บุญที่คุณสั่งสมมาจากอดีตชาติหรือจากชาตินี้ก็แล้วแต่นะคะเหมือนบุญส่งผลน่ะใครที่ไปขอพรหรือว่าไปไหว้พระมาเนี่ยบุญส่งผลคุณจะได้โชคได้ลาภนะคะโดยเฉพาะจาก พ่อแม่ญาติพี่น้องคนรอบข้างที่รักคุณน่ะจะนำโชคลาภเงินทองมาให้คุณนะคะเพราะฉะนั้น อย่าเสพสุข คือ การเงินมาแล้วให้คุณได้มีความสุขกายสบายใจแต่คุณก็อย่า เสพสุขจนเกินไปใช้อะไรก็อย่าเสพสุขนะคะอย่าซื้อความสุขสบายเพราะเงินมันก็ไปไวมาไวนะคะคุณมีเกณฑ์ได้ ทรัพย์สินเงินทองจากคดีความทรัพย์สินเงินทองจากมรดกตกทอดด้วยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะต้องมีการวางแผนต้องมีการสู้ต้องมีการขัดแย้งกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่ ไพ่วาสนาเป็นไกรทองปราบชลวันอะซึ่ง มันเป็นชัยชนะนะคะยังไงคุณก็ชนะประมาณนี้ทั้งการงานการเงินนะคะเหมือนบุญส่งผลช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภ หรือแม้แต่ลาภปากก็ได้นะเพราะว่าไพ่ราชาโชคนะคะกินอยู่สุขสบายในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะก็ขอให้คุณ โชคดีนะคะมีโชคมีลาภนะคะ ถ้ามีโชคเข้ามา ก็ ใช้จ่ายหรือ คิดดีๆนะคะเก็บสะสมเก็บหอมรอมริบไว้ด้วยเพื่ออนาคตด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะด้วยความที่จริงๆภาระมันเยอะอะมีโชคเข้ามาบางทีมันก็หมดไปเร็วเหลือเกินเพราะคุณมีภาระเยอะวางแผนทางการเงินนิดนึงนะคะส่วนการงานนะคะช่วงนี้การงานอะไรที่ เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเป็นงานที่ทำอะไรที่แบบระยะสั้นๆ หรืองานเกี่ยวกับร้านอาหารการกินความสุขนะคะ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับอะไรที่ตายไปแล้วก็ดีนะคะ จะนำมาซึ่งการเงินในช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ขึ้นคู่แท้เลยนะคะในคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ปัญหาต่างๆที่มีขึ้นจะได้รับการแก้ไข จะได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข มีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะคะ คือคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะชาวราศีสิงห์นะคะจะมีคู่แท้เข้ามานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ เจอจากการเดินทางนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นคู่ที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้ได้เจอกันด้วยนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคู่แท้มาให้คุณประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ไปไหนเดินทางก็ วางแผนดีๆ ระมัดระวังตัวระวังอุบัติเหตุ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ